วันนี้เป็นแบบเหนื่อยๆแบบหมดแรงพี่น้องค่ะ เมื่อยเว้าบ่ถูก จะมาตำส้มตำค่ะ ตำส้มตำ กินอาหารกินข้าวเช้าได้นี่ข้าวเช้าเที่ยงเย็น กินวันละมื้อเบิ่ง กินบ่หมด Wilaiguyก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เพราะว่า เสียเอาไว้ก็พอกระเทินค่ะ เข้าใจคำว่าพอกระเทินบ่ <laughs> สำหรับบางคนที่บ่เข้าใจภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะ กระเทิน <laughs> พอกระเทินว่าซ่าน นั่นแหละค่ะ คลิปนี้ Wilaiguyก็สีมา เว้าเรื่องว่า หลายๆคนคิดว่าเป็นเมียฝรั่งชีวิตเลิศหรูเนาะค่ะ การอยู่เมืองไทยเป็นเมียฝรั่งการอยู่เมืองไทย สังคมแบบกลุ่มเมียฝรั่งเมืองไทย กับกลุ่มสังคมเมียฝรั่งบ้านเมืองนอกบ้านนอกภาษาบ้านนอก <laughs> เมืองนอกเมืองนอก แตกต่างกันนะคะ ในส่วนของที่ว่าคนที่ว่า ในส่วนของคนที่เขาอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ สังคมเมียฝรั่งเมืองไทย ชีวิตเลิศหรู Wilaiguyคิดว่าชีวิตเขาเลิศหรูกว่า ผู้หญิงไทย มาอยู่เมืองนอกนะคะแต่
ก่อนอื่นก็
ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาติดตาม เป็นกำลังใจให้ Wilaiguy Channel ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะคะ Wilaiguyเป็นเมื่อยๆค่ะมื้อนี้เป็นเมื่อยๆคือหมดแรงแบบใดดอกบอกบ่ถือ Wilaiguyอาจจะตื่นเช้า มา2-3มื้อติดกัน ตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4จังซี่นะคะ แล้วก็ Wilaiguyก็อยู่หมดมื้อ แล้วก็มานอนก็นอนประมาณ4ทุ่มจังซี่สะแต่ว่า3 4ทุ่มอยู่4ทุ่มเมื่อคืน Wilaiguyอาจจะนอนบ่ค่อยหลับก็ได้ค่ะ คนที่นอนยากอยู่แล้วถ้ากินพวกกาแฟพวกหยังที่เฮ็ดให้นอนยากมันก็จะยากไปใหญ่ Wilaiguyบ่ได้ดื่มหลายนะคะ กาแฟ Wilaiguyดื่มแค่ วันละแก้ว ส่วนมากแล้วน้อยมาก Wilaiguyจะดื่ม2แก้ว แต่ว่าปกติแล้วทุกวัน Wilaiguyก็จะดื่มตอนเช้าเนี่ยประมาณแค่แก้วเดียวนะคะ ในตอนเช้านะคะ เพราะว่า ถ้ามันไม่ได้ดื่มเนี่ย ถ้าไม่ดื่มกาแฟ Wilaiguyก็จะดื่มชา แต่ Wilaiguyชอบดื่มกาแฟอย่างสิเนาะค่ะ วันละแก้วพอ แต่ว่าชาเนี่ย ก็กลางคืนก็นอนหลับได้ดี แต่ว่าสำหรับกาแฟเนี่ยถ้ามันนอนยากแน่ค่ะทั้งไทยทั้งอีสานแหละบัดนี้ นั่นแหละค่ะ ก็ เรื่องคลิปนี้ก็จะมา เล่าสู่กันฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบางคนที่คิดว่าแต่งฝรั่งแล้วชีวิตเลิศหรูเนาะค่ะ ตามหัวข้อเนาะค่ะ Wilaiguyลงหัวข้อนี้ไว้นะคะ ก็คือว่าสังคมเมียฝรั่งอยู่เมืองไทยกับสังคมเมียฝรั่งเมืองนอกแตกต่างกันนะคะ สำหรับความคิดของ Wilaiguy แต่ละคนมีความคิดแตกต่างกันได้เนาะค่ะ จะสิเว้าแบบคือเมื่อยๆเนี่ยค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเป็นเมื่อยๆ มื้อนี้เป็นเมื่อยๆ คือหมดแรง เมื่อวานไปทำงานก็เมื่อยมากค่ะ ทั้งที่ว่าตัวเองก็ทำงานปกติ บ่ได้หนักหนาหยังดอกค่ะ เพราะว่าสำหรับเมื่อวานนะคะ งานเมื่อวานบ่ได้หนักหนาหยัง แล้วก็บ่ได้หลายชั่วโมง แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะดนแฮง เพราะว่ามันเมื่อยเนาะค่ะ มันมีความรู้สึกว่าดนมากในการทำงาน แต่ว่ามันบ่ได้ดน บ่ได้หลายชั่วโมงนะคะ มื้อนี้ก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 4 จักตื่นมาหยังดอกค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตี 4 ตี 5 ก็นอนบ่หลับค่ะ ก็เลยตื่นเลย เพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้ามาก็มาเบิ่งลูก แล้วก็อยากเฮ็ด YouTube นำ มันบ่ค่อยมีเวลา ก็เลยต้องทำเวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ จะไปนอนเช้าสี่คือแต่กี้บ่ได้ เพราะว่าเฮาอยากกระตุ้นตัวเอง อยากพยายามตัวเองให้ เพราะว่าเฮางานหลาย งานบ้านก็หลาย แถมงาน YouTube อีก เพราะว่าไปเยี่ยมไปยามหมู่หลังบ้านอีก จั่งซี้นะคะ มันจะใช้เวลาหลาย ใช้งานเฮือนเนาะ ไผที่ว่าเป็นแม่บ้านก็จะรู้นะคะว่า เว้าอีกแล้วล่ะค่ะ คลิปที่แล้วก็เว้าว่าการเป็นแม่บ้านนี่มันเป็นอิหยังที่ยุ่งยาก หลายสิ่งหลายอย่าง บ่แล้วนะคะ บ่แล้ว ก็ยัง ก็เฮ็ดไปบางอย่าง บางอย่างก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ค่ะ ก็มาเฮ็ดคลิป ก็สิว่าเฮ็ดคลิปลงคลิปไปแล้ว ก็สิมาเยี่ยมยามหมู่หลังบ้าน แล้วก็มาตำส้มตำกินนะคะ Wilaiguyเฮ็ดหลายนะคะ Wilaiguyเฮ็ดหลายก็จะข้ามขั้นตอนเว้ากลับไปกลับมาอีกแล้วล่ะนี่ ลืมๆ หลงๆ ลืมๆ นะคะ เดี๋ยวขอเว้าเรื่องนี้ก่อนนะคะว่า คันกินบ่หมดก็สิเก็บไว้ค่ะ นั่นแหละค่ะ เข้าเรื่องกันเลยค่ะ ยืดเยื้อเว้านู่นนี่นั่นเนาะค่ะ น่ารำคาญ <laughs> น่ารำคาญ นั่นแหละค่ะ Wilaiguyสิมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่า ไผที่คิดว่าแต่งกับฝรั่งแล้วชีวิตเลิศหรูเนาะ สังคมเมียฝรั่งในเมืองไทยกับสังคมเมียฝรั่งในต่างแดน ต่างกันค่ะ ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ความ อันนี้คือความคิดของ Wilaiguyนะคะ จากประสบการณ์ของ Wilaiguy Wilaiguyสิมาเว้าประสบการณ์แล้วก็ความคิดของตัวเองให้ฟังเนาะค่ะ เว้าสู่กันฟังว่า การเป็นสังคม เป็นเมียฝรั่งสังคมเมืองไทยก็คือว่า คนที่มีสามีหรือแฟนคนต่างชาติก็สิโชคดีแน่ค่ะ คนต่างชาติก็สิส่งเงินให้จั่งซี้เนาะค่ะ ส่วนหลายที่ Wilaiguyเคยเห็นแล้วก็จากประสบการณ์ตัวเอง ก็สามีหรือแฟนก็จะส่งเงินมาให้ ไปให้แม่นบ่คะ ได้ใช้นู่นนี่นั่นสะดวกสบาย อยากได้หยังก็ได้ แม่นบ่คะ แต่กลับกันกับการที่มาอยู่ต่างแดน ความคิด โอ้ มาอยู่ต่างแดน มาอยู่ในเมืองดงฝรั่ง ความคิดของ Wilaiguyนะคะ คิดว่า มันคือสิดีกว่า เพราะว่าเฮาอยู่ในบ่องเลย อยู่ในบ่องที่ว่าอยู่กับแฟน อยู่ในประเทศที่สวยหรู เลิศหรู แม่นบ่ ความคิดเวลาเบิ่งโทรทัศน์จั่งซี้ พอมาอยู่จริงๆ แล้ว อันนี้คือในส่วนหนึ่งของผู้หญิงไทยเด้อค่ะ ที่ Wilaiguy เห็นแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเอง เริ่มจากทีแรก Wilaiguy สามีบ่มีเงินให้นะคะ สามีบ่มีเงินให้ ความคิดทีแรกก็ สามีก็พอมีเงินอยู่เนาะ ก็คือสิได้แบ่งปันเฮาได้บ้าง หรือว่าแบ่งปันให้นิดๆ หน่อยๆ ความคิดในตอนนั้น เพราะแต่ว่า Wilaiguy ก็บ่ได้ว่า Wilaiguy ก็ฮู้ว่าสามี Wilaiguy บ่ได้เป็นคนที่รวยมีเงินหยังหลาย แต่ว่าความคิดว่าก็ตอนที่ไปเมืองไทยน่ะ เฮาก็คิดว่า อุ้ย สามีมีแม่นบ่ แต่ก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นจะมีมากหรือจนมากหยังซี้นะคะ ในตอนนั้น เพราะว่าเพิ่นก็เก็บเงินสิไปเมืองไทยแม่นบ่คะ ถูกต้องบ่ หลายๆ คนเวลาไปเมืองไทย ส่วนหนึ่งนี่เขาจะเก็บเงิน เพื่อที่สิไปเที่ยวเมืองไทย ไปใช้เต็มที่ ไปใช้นู่นนี่นั่น เพราะความที่เฮาคิดว่า ลูกเต้าก็มี เฮามาอยู่ต่างแดน อย่างน้อยก็สามีให้เงินเฮาใช้แหน่ละหน่อยๆ แต่พอมาถึงปึ๊บ มาอยู่ปั๊บ ใหม่ๆ อ้าว สามีบ่ยื่นเลยค่ะ สามี Wilaiguy บ่ยื่นเลย บ่ยื่นเงินเลย เงินติดกระเป๋าก็บ่มีค่ะ หมู่ก็สิพาลูกไปไสไปเล่นไปหยัง หมู่ สามีก็บ่เคยยื่นเด้อค่ะ สามีบ่เคยยื่น และทีนี้ก็เป็นหยังคือเพิ่นบ่ให้ ในตอนนั้น Wilaiguy เว้าให้เพิ่นฟังอยู่ว่า Wilaiguy เอาคลิป เพิ่นถาม Wilaiguy ว่า Wilaiguy เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยัง เว้าเรื่องหยังประมาณนี้ Wilaiguy ก็เว้าให้เพิ่นฟังจั่งซี้นะคะ แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่า เป็นหยังเจ้าคือไปเว้าจั่งซั้น เพราะว่าข้อยก็พอมีอยู่ แต่ว่าข้อยช่วงนั้นเฮาก็ต้องสิไปเมืองไทย Wilaiguy เพิ่นก็อยากเก็บเงินไว้ เพราะว่าบ่ได้เป็นเงินละ เพิ่นบ่ได้มีเงินหลาย แต่ว่าเพิ่นอยากเก็บเงินไปเที่ยวเมืองไทยจั่งซี้นะคะ ในตอนนั้น เพิ่น แต่ในใจคิด เป็นหยังเจ้าคือบ่ยื่นข้อยเลย คิดในใจนั่นนะคะ คันข้อยฮู้ว่าจั่งซี้ แต่ข้อยก็บ่กล้าสิขอ เพราะว่าข้อยคิดว่าเจ้าบ่มีเงิน จั่งซี้เนาะค่ะ สิไปไสก็บ่กล้าขอสามี จนมีมาเทื่อหนึ่ง Wilaiguy ได้บอกว่า เจ้ายื่นข้อย เจ้าให้ข้อยแหน่ได้บ่ Wilaiguy บอกเพิ่นจั่งซี้นะคะ เพราะว่า Wilaiguy เวลาพาลูกพาเต้าไปนู่นนี่นั่น Wilaiguy ก็อยากมีเงินติดกระเป๋าแหน่ ก็บ่ได้มีเงินหลายเด้อค่ะ แต่อยากติดกระเป๋าเพื่อลูกอยากได้กินนั่นกินนี่จั่งซี้นะคะ เพราะว่าในตอนนั้น Wilaiguy ก็ ในตอนนั้น Wilaiguy อยากไปไส หมู่ชวนไป หมู่ก็เป็นคนจ่าย Wilaiguy ก็เกรงใจนะคะ แต่เพราะความที่เฮาบ่มี Wilaiguy ก็สิบอกหมู่ว่าบ่ค่อยอยากไป แต่ว่าก็หมู่ก็ไป ไป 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 เป็นหมู่เดี๋ยวสิจ่ายจั่งซี้นะคะ สิจ่าย ก็สำหรับเฮาในตอนนั้น เฮาคิด เฮาบ่มีเงินเนาะ เฮาก็ถือว่าหลายสำหรับเฮา ถือว่าหลายสำหรับเฮา แต่พอเฮาฮู้แล้วว่าออกไปข้างนอก มีงานเฮ็ด อ่ะ เดี๋ยว คลิปนี้ไว้คราวหน้าแล้วกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ อย่าลืมฟังคลิปหน้าเด้อค่ะ ว่าต่อไปจะเป็นจั่งใดสำหรับเรื่องราวของเมียฝรั่ง การที่ว่าแต่งกับสามีคนต่างชาติ สามีฝรั่งแล้ว มันเลิศหรูอีหลีบ่ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย